สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Ping Pong Life Gaming เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับก็เป็น map ที่ผมก็ได้ผ่านมานะครับ แล้วก็มาเจอกับมันเป็น UGC แบบ Limited นะครับ ตอนนี้คือมันจำกัดแค่ 10,000 อันนะครับ เราต้องทำภารกิจก็คือ จัดการบอสตัวที่ 1 100 ตัว จัดการบอสโลกที่ 2 50 ตัว จัดการบอสโลกที่ 6 25 ตัว แล้วก็เปิดไข่ 1,000 ฟองนั่นเองครับ ก็นั่นแหละครับ ก็มันเป็น map ที่ผมแค่อยากได้ UGC นั่นเองนะครับ มันมีจำกัดอยู่ที่ 10,000 อันนะครับ ผมอยากให้มันมาติดอยู่หลังผมเนี่ย เนี่ย หลังอันโล่งโจ้งนะครับ ก็อาจจะ lag นิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่แรงนะ ถ้ามันไม่แรงก็ ถ้าทุกคนอยากให้โทรศัพท์ผมแรงขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เยอะๆ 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 นะครับ เพื่อที่ผมนั้นจะได้รายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว คือ gameplay มันจะเป็นแบบนี้นะ เราก็แค่แบบผลักคนนะครับ เนี่ยผลักไอ้เนิร์ดเนี่ย ดู เนี่ย ซึ่งก่อนที่เราจะผลักได้เราต้องมี 100 กล้ามก่อนนะ เมื่อก่อนที่เราจะได้ 100 กล้ามนะ เราต้องแบบออกกำลังกาย มันออกกำลังกายนะ เราต้องกดรัวๆแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าใครฉลาดนะครับ คุณเห็นตรงนี้ไหม มันเขียนว่า Auto Train นะครับ ตรงเนี้ย ให้กด มันก็จะทำให้ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ได้เสีย Robux อะไรเลยนะ คือมันสบายมาก ส่วนไอ้ข้างๆนี้ก็คือ Auto Push นะครับ ก็คือผลักแบบ auto อะสมมติว่าผมอยากผลักไอ้เนิร์ดแบบ auto ใช่ไหม ผมก็กดไอ้เนิร์ดสีเขียวดู มันก็จะทำแบบนี้ให้นะทุกคน มันก็จะดันให้อ่ะ โอเค พอดันเสร็จปุ๊บ ดันแล้วก็ไง แล้วก็กลับมาทำต่อนะครับ ก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่มันไม่เสียเงินเลยนะครับ และตอนนี้นะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะสู้ได้ก็คือตัวนี้นะครับ มันคือ Evil Professor นั่นเองนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ 1,000 ความแข็งแกร่งนะ เราก็กด Auto Push แล้วก็กดตัวที่ 2 ไปเลยนะ อาจจะมีการแหลกมากๆเลยนะทุกคน โหดันช้ามากเลยทุกคน โอเค ทันได้แล้ว หยุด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  auto fight เดี๋ยวนี้ โอเคนะครับ แล้วก็พอเราผ่านแล้วเราก็จะได้ win นะครับ ซึ่ง win เอาไปทำอะไร win เอามาสุ่มตู้นั่นเองครับโคตรแหลก นี่ครับ win เอาไว้สุ่มตู้นะครับ ก็จะมีตู้น้ำแข็ง ตู้ไฟแล้วก็ตู้ลาวานะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ โอ้โหโคตรแหลก เนี่ย เราไปใกล้ๆมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย แล้วก็เนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะมีของให้รับทุกๆครั้งอยู่นะครับ ที่เรามาเล่นเกมนี้นานๆนะ เราก็จะได้ gift นะครับเหมือนกับ Pet Simulator X นั่นเองนะครับ อุ้ยทุกคนเราได้เปิดตู้สุดท้าย เราได้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะ เนี่ยเราได้ช้างช้างช้างแล้ว โอเคนะทุกคนแล้วมันก็จะมี Rebirth นะ เนี่ย ตรงเนี้ย Rebirth นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ Rebirth ไปเลยนะ ชิง win เราก็จะหายไปหมดเลย แต่สัตว์เลี้ยงเราก็จะไม่หายนะ แล้วก็ความแข็งแกร่งเราก็จะไม่หาย แต่เราจะแบบเทพขึ้นอ่ะ โอ้ เทพขึ้น ผมก็จะปั๊มเขาเรียกว่าอะไร ปั๊ม win ไปนะครับ เฮ้ย ลืมกด auto what เดี๋ยวเรายอมเลยก็ได้ทุกคน ยอมเลยอะโอเคนะทุกคนเราก็จะแบบปั๊มช่วยบอทตัวนี้เลยนะ แบบ ไปเรื่อยๆอะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอาจจะมีการแหลกนิดนึงนะ แล้วก็จะมี quest ตรงนี้ด้วยนะ มันจะเป็นแบบพวกเกม Huge Panda นะ แล้วก็มี Exclusive Egg ซึ่งใครอยากให้ผมเล่นแบบไหนก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเคยเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน ID ใหม่นะครับแบบ ID ใหม่เก็บกล่องเลยนะ ก็ตอนนี้ครับเราก็จะเล่นแบบนี้ก่อนนะ เอ๊ะดูราคาราคาก็จะเป็น Exclusive Egg แล้วก็เป็นเกมบาร์น่าเบื่อน่าเบื่อ แล้วก็มีแค่นี้เหรอ มีโค้ดด้วย โค้ดอะไรอะโค้ด <laughs> โค้ดไม่มีอะช่างมันนะทุกคนเราก็ช่างหัวโค้ดนะโอเคนะทุกคนอีกไม่กี่วินะครับเราก็จะได้ของขวัญบนข้างบนนี้นะ9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้แล้วนะครับเป็น gift วงสองสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับแล้วก็มาต่อเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็กำลังเก็บความแข็งแกร่งนะครับ ให้ได้เยอะๆนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะผลักกับเนิร์ดก่อนนะครับ เพราะว่ามันผลักเร็วมาก ทุกคนดูนะ ปีดเนี่ยเหมือนกับวิ่งเลยอ่ะทุกคน ก็จะเร็วมากเลยนะทุกคน แล้วก็จะปั๊มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะมี win แบบเยอะๆนะ จนถึง50นะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการ win 50เลย เราก็จะปั๊มไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมยังไม่อยากสู้กับ Evil Professor นะ แล้วก็จะ AFK ไปนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 50 นะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่านะ เราควรจะหาซื้อดัมเบลใหม่นะ จะได้เร็วขึ้น นี่ไง ไปเลยนี่ ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันซื้อด้วยอะไรอะ อ๋อ มันใส่ได้ค่าความแข็งแรงนี่ไง แล้วก็จะนี่ไง <laughs> ทุกคนดูดิ นี่มีบวกขึ้นมาด้วย ทุกคนตอนนี้แบบรัวมากเลยอะ น่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราสู้กับ Evil Professor เลยนะ เพราะตอนนี้คือเราแบบสบายแล้วอะ เรายังไม่อยากสู้กับ The Witch นะ เนี่ยทุกคน easy อะ แล้วได้ win เยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งนะ เออทุกคน ก็ easy อยู่นะ เดี๋ยวเราจะรีอะไรวะ เออ เดี๋ยวเราจะ rebirth นะครับ rebirth แล้วนะ ปิ้ว โอเคนะครับ ต่อไปเราต้องใช้ 100 ถ้วยรางวัล ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นเร็วเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่ามีดัมเบลอีกไหม ที่เราจะพอได้ใช้อีกนี่ไง มีอยู่เนี่ย 14 กิโลกรัมนะ ทุกคนตอนนี้แบบ ทั้งดีทั้งแหลกอะขอบอก อันนี้คือ 10,000 อันนี้คือ 35,000โอ้ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะ auto push ไปที่ The Witch นะ แล้วเราก็จะ AFK จนกว่าถ้วยมันจะถึง 100 นะ เอาจริงๆนะทุกคนผมไม่น่า stop เกมเมื่อกี้เลย เพราะว่ามัน rebirth แค่ 100 แล้วผมดันแค่สองครั้งผมก็ได้แล้วอะ rebirth ไป ครั้งต่อไป 500 โอเค 500 มันคงไม่น้อยหรอกมั้งโอเค แล้วก็เคลมไปเลยนะ เราจะได้ super lucky boots คือเป็น boost ที่คิดว่าอาจจะเกลือเหมือนแพ็กซิมนะ เดี๋ยวเราจะ auto push ต่อนะ อันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มี 500 ถ้วยรางวัลแล้วนะ เราก็จะมา rebirth เลยปึ๊บ ทีเนี้ย โอเคนะ แล้วก็พอเรา rebirth เสร็จนะครับ แล้วก็มารับของก่อนนะ ได้อะไรได้อะไร ได้แพนด้ามาทุกคนได้แพนด้า โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาสู้กับตัวนี้นะครับ เรียกว่าอะไร พูเพล็กซ์ ตัวนี้เหมือนน่าจะมาจากดราก้อนบอลมั้ง แต่ไม่เคยดูนะครับ โอ้ย เดี๋ยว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  วัด เอาใหม่ เอาใหม่ เอา auto ดูดิ เราชนะได้ด้วยการ auto นะทุกคน อุ้ย เอาเรื่องอะ auto ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะกดช่วย auto นะ ปึ๊บ เฮ้ย ออก โอเคนะครับ ก็สรุปก็คือคนสู้ไม่ได้นะครับ แต่ auto สู้ได้นะครับ ก็คือบอทสู้ได้นั่นเอง ก็ตึงอ่ะ สวัสดีเพื่อน เพื่อน เอ้ย ทำไมไม่เล่นอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ ช่างหัวเขาไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะ AFK ตรงนี้จนถึง 1,000 ถ้วยนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าจะปวดหัวกันอีกยาวไกลเลยนะครับ ก็ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะให้บอทมันผลัก ไอตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มีเกินถ้วยรางวัลที่เราจะต้องการแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเกินเราก็จะทำอะไร เราก็จะมาสุ่มตู้แบบฟุ่มเฟือยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่คุ้มนะ โอ้ มีฮิวช์ด้วยนะ งั้นเราก็แฮชไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ปิ้ว ได้นกแก้วนะครับ นกแก้ว โอเค แล้วเราก็จะมา rebirth กันนั่นเองครับ ปิ้ว โอเคนะครับ ก็ easy นะทุกคน easy กันนั่นเองนะครับ แบบตอนนี้คือเกมนี้แบบง่ายมากเลยนะ แต่มันไปช้ามากเลยอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ช่างมันนะครับ แล้วก็จะมาเอานี่ครับ อันสุดท้ายเลย นี่ 150 กิโล ตอนนี้แบบยกทีละ 2,300 อ่ะ คิดเอาละกัน โคตรเทพนั่นเองนะครับ ตอนนี้ rebirth ต่อไปก็คือ 2,500 นะ 2,500 2,500 นะ อันนี้เราต้องการ 2 ล้าน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะปั๊มไปก่อนนะ ปั๊มแบบ ปั๊มดัมเบลไปก่อน ตืด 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 โอเคนะครับ ก็เกินแล้วนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาสู้กับเจ้านี่เลยนะครับ เราต้องการเท่าไหร่นะ ลืมละ 2,500 เลยนะ โอเค เราก็จะ auto push ตัวสุดท้าย ไหนดูซิว่าบอทเราจะสู้ได้ไหม อึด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  เร็วๆ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ผลักได้แล้วนะ ห้าแล้ว โอ้โห เราก็จะรีบูต รีเบิร์ต เติง โอ้โห จะเข้าไปเลยนะครับ บิช โอ้โห แหลกมากเลย คนดูดิ ภาพแหลกมาก แหลกแบบแหลก แหลก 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 โอเคนะครับ ต่อไปลาวาโว 5 ล้านเลยนะ แล้วก็จะมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่า อันสุดท้ายวิน อันไหนวินเยอะ โอ้โห ทุกคน ภาพแตกละเอียดเลยอะ 1032K งั้นเหรอ โอเค 1032K ก็ 1032K 132K ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะทุกคน ทุกคน ดูดิ โอ้ ดู อันแรกเราก็ยังเอาไม่ได้เลยนะ ตั้ง 6 ล้าน โอเคนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องสู้กับแจ็คเป็นคาวบอย แต่ตอนนี้เราก็ยังสู้ไม่ได้นะ โอ้โห ดูดิ 8 ล้านนะ โอ้โห ใครจะไปสู้ได้อะ แล้วถ้าใครยังสู้ไม่ได้นะครับ ก็กลับดีครับ รออะไรอะ เก่งโลกนู้นแต่ไม่เก่งโลกนี้อะทุกคน โคตรตึง ทุกคนแหลก แหลก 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 แหลกนะฮะ แหลกแบบแหลก แหลก ขอบอกอีกรอบหนึ่งนะ แหลกแบบแหลก แหลกเลยนะ โอ้ ไปที่ Forest เหมือนเดิม โอ้โห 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 เยี่ยมยอด กระทอมเดียง กระเทียมดอง เราต้องไปโลกของลาวาได้ก่อน เราถึงจะเทรดได้นะ ทุกคน ตอนนี้เราขอดูเควส UGC ก่อนนะ โอ้โห ค้าง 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 โอเค เราต้องผลักไอ้บอสตัวที่ 1 100 ครั้ง แล้วก็ต้องผลักตัวที่ 2 50 ครั้ง แล้วก็ผลักตัวที่ 6 25 ครั้ง แล้วก็เปิดไข่ 1,000 ฟอง มันก็ยากอยู่นะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะมาโพสต์ตัวสุดท้ายเลยนะ แบบนานๆ นานๆ เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันว่า ถ้าเราผลักครบ 100 ตัวแล้ว แล้วเราก็จะเปิดไข่ 1,000 ฟองด้วยนะ เราจะกลับมาหลังจากที่เราผลักตัวนี้ 100 ตัว และเปิดไข่ 1,000 ไข่นะครับ 1,000 ฟอง สรุปของหมด
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I